พี่ดู
เคยงัดข้อไหม
เคย
อ๋อเวลางัดข้อเนี่ยมันต้อง หนีบ หนีบติดลำตัวเพราะว่า save แขนสมมุติถ้าเราอ่าไม่หนีบติดเนี่ยมันถ้าแขนบิดมาอย่างเงี้ยมันจะหัก เวลาสมมุติถ้าเราโดนกดแล้วก็โน้มตัวโน้มตัวตามแขนอย่าให้แขนบิดไปอย่างนี้ โอเค ระวังแขนนะ <laughs> ถ้าเราโน้มมากๆแล้วแขนมันบิดอ่ะมันจะ บาดเจ็บ
โอ้ย โอ้ไม่ลงเลยพี่ โอ้โหไม่ลงจริงๆปวดแขน
ถือว่างัดหนักนะ
หนักอยู่พี่
ใช่แข็งเลยอะ ถ้าฝึกดีๆพี่ว่าแข็งโป๊กอะ ไหนลองสองมือ อืม
โอ้ โอ้
แข็งแข็ง
พี่ต้องลองงัดซ้ายบ้าง
ซ้ายพี่ไม่ได้ฝึกเลย